อยู่เขาไม่รับนะฮะ
รับแล้วโว้ย ใครบอกไม่รับรับแล้วโว้ย รับแล้ว
เดี๋ยวว่าจะเล่นแค่ วันนี้ว่าน่าจะเล่นแค่แป๊บเดียวอัดคลิปยังอ่ะ
เสียงผมก้องไหมหรือปกติ
หืม
เสียงผมก้องไหมหรือปกติ
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
เออ ดี ตรงเนี้ย99เปิดผมว่าน่าจะเป็นเพราะกล่องไอ้เหี้ยเนี่ย แล้วก็ ไอ้ข้างบนเนี่ย100เปอร์หมดแล้ว ไอ้ข้างบนน่ะ100 ว้าไปไหน บอกด้วย เล่นเกนชินมา3 ชั่วโมงแล้ว
แหมมึงถามพี่มึงก่อนนะไอ้วันเสาร์ที่ เมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านี้ที่กูเล่นไปเกือบ8 ชั่วโมงอ่ะ
จากแบตมือถือมึงเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
ชาร์จทั้งวัน
โอ้
กูบอกกูว่าแล้วว่าถ้ากูมาโลกมึงกูจะแหลกมากเลยแหละ
ทำไมอ่ะ
นั่นนะ
写真機なんかに真似できないんだ。
消えろ。ここだ。無能。無能。ここだ。
มันจะหมุนอีกนานไหมเนี่ย
天道万象。
เออจบ
行くぞ。
กล่องไหนวะที่พี่พูดถึง แถวนี้เหรอ
岩山八九。
โอ้ยพวกเหี้ยเอ้ย
ได้เวลา
ここだ。
เอา
無能。
行け。逃がさない。
逃がさぬ。
ไหนก่อนไหน เอ้ยกล่องไหน
ปรับมา
行くぞ。
อันนี้
ผมก็บอกอยู่ว่ามีนกให้ยิงอยู่ตรงนี้ เออ
นั่นไงใช่จริงๆด้วยไปเก็บ
ผมก็พูดอยู่ว่ามีนกให้ยิงอยู่ตรงนี้ น่าจะร้อยหรือเปล่า
これらの使い道はない。
นะร้อยแล้วเว้ย
บอกแล้ว
แล้ว
ว่าแก
อะไรนะ
ว่าเจ้าน่ะลืมเก็บตรงนี้ยังไงล่ะ
แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
ฮ่าฮ่า
กูจะรู้ไหม
ส่วนตรงนี้เดี๋ยวไปดูจุดนั้นก่อนแป๊บนึง
จุดนั้น
ว่าทำหรือยัง
ไฮโดรซิ มันอ่านว่าอะไร ว่าไอเม็ดน้ำอะที่มันไปเอาไปบูชาพี่ก๊อตตอนนี้มันถึงได้สูงสุดแค่วิว30ใช่ปะ
น้ำพุเหรอ
เออน้ำพุขอโทษ
น้ำพุเวลสูงสุดก็30
ตอนนี้เนาะ
อืมไม่รู้ดิ
こんな風に暇を持て余すことになるとは
ตรงเนี้ยมันต้องดูให้หมดอะ
情報提供者から知らせがあったわ。
笑えるな。
พี่ก๊อตแล้วชั้นใต้ดินนี้มีหีบปะ ดูดูดู
ใต้ดินอะไรอะ
ดูตรงนี้ผมว่าเนี่ยไอ้ชั้นเนี่ยที่มันเป็นซากเรือ
ซากเรือ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ย มีปะ
ไปเดี๋ยวนี้ ลืมแล้วเหมือนกันเพราะว่ามันผ่านมา40 กว่าวันแล้วนี่ ลืมแล้ว
เออ ผม ขนาดจริง
それ。
風よ。
ลองช่วยผมเช็คที เพราะตรงนี้ ผมเช็คน้อยมาก ถึงมากที่สุด
急がなくてもいいのよ。
ไม่จำเป็นต้องหาคอนเทนต์เลยคอนเทนต์มีอยู่แล้วเอ้ยล่วง
行くぞ。
ดีนะปากหอบทันไม่งั้นเสียกูตูดแอน นั่นไงล่วงอย่างเงี้ยรีบวิ่งไปหน่อย บนเรือมันน่าจะมีสักขีบสองขีบเลยนะถ้ามีนี่ดีเลยนะ
ลืมหมดแล้ว
ตายเลย ไม่มี
บอกแค่ว่า
แป๊บนึงมันกี่เปอร์แล้ววะ
悪くない品だ。
เต้แวดมันกี่เปอร์แล้ว99โอ้โห
19.99%
เลขที่น่าเจ็บใจ
99.99%
งั้นเราช่วยกันหาดีกว่า ขอเหยียบหน่อยนะครับ เหยียบหน้าคุณเพื่อที่จะปีนขึ้นไปข้างบน
วะเนี่ย
行くぞ。
ไปเพลิน โอ้ยเจอหีบ ร้อยยังวะ
ならそれでいい。
100%
ร้อยแล้วเหรอ
100%
ร้อยแล้วเหรอ
100%
เย้
มั้ง100% 100%กูว่าแล้ว
โอ้ เอ้ย
ใช่ปะวะ
ทีนี้ก็เหลือ
นั่น
ใช่ทีนี้ก็เหลือตรงกลางอันนี้งานหยาบไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเคลียร์ที่
ไม่ตรงกลางอะนานหยาบของจริง กูไม่รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนทีนี้ อ่ะเดี๋ยว100%ยังไงไอ้เก้าไอ้ตรงฝั่งซ้ายนี่100%ได้ไงวะ
ร้อยเปิดเออเดี๋ยวผมพาไปดูอะไรหน่อย ตามมา
อ่ะ แล้วหอกหูหมากูล่ะ
จะรู้ไหมล่ะหลุดเลทตู้ที่แล้วพี่หลุดเลทหรือเปล่า
ใช่ ไม่ล่าสุดที่เปิดตัวอาวุธก็ดับเบิลเกียรติไง
休んだりしない。行くぞ。
อ๋อ จะเป็นปู่แป๊บนึง ทำไมมันต้องเลือกสายอยู่เอ้ยบารุสันนี่กูตลอด ช่างแม่งไป โหแล้วกูต้องมาลุยตรงฝน
行くぞ。
ท่ามกลางฝนตก
แป๊บ
ถ้ามอนไม่เจออ๋อ ถ้ามอนไม่เห็นเราเราก็ยังไม่ตีนะเดี๋ยวเราวิ่งไปดูเลย
晴れた。我は天気など気にしないぞ。
ไม่ได้สิ อ๋อ เจียบอกอะไรกันฝนตกแล้วเหรอเอ้ยฝนหยุดตกแล้วเหรอ
เออก็เมื่อกี้เพื่อก็เมื่อกี้ไปสคริปต์เวลาอะไรนิดหน่อยอะ
ไม่ต้อง skip ลุยไปอย่างนั้นก็ได้ไม่มีปัญหา แต่พี่มีแน่แหละ
難攻不落。
くだらない。消えろ。
เออ
無能。
เก้ามึงอย่าเพิ่งดีดเก้า เก้ามึงอย่าเพิ่งดีดเก้า
อะไรทำไมอะ ของเต็ม
ย่อยหน่อยก็ดีนะ
ไปอยู่แล้ว คิดว่า ไม่คิดว่าผมจะฟาร์มเยอะขนาดนี้เคลียร์ทางแป๊บ โอ้ โอ้โหแม่งโดนออเดอร์แล้วแม่งกำลังปาดอยู่ไอ้เหี้ยโคตรเท่
終わりね。撤収。
くだらない。西洋鍋。無能。
ไปดูกันคือตรงเนี้ยตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าตอนแรกผมก็มาสังเกตเอ้ยผมมาดูแล้วแหละแต่ว่า มันไม่มีตอนแรกอะแต่ผมเพิ่งมาเห็นทีหลัง แมลงอะไรวะไม่เกี่ยว
ไหนวะ
เดินตามมาเลยนะ
行くぞ。
อ๋อตรงเนี้ยนะเคย
นี่นี่นี่
เห็นอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำ
เนาะ เห็นแล้วต้องทำเลยพี่ก๊อตไม่งั้นเดี๋ยวลืม
อ่ะ
อืมพี่ใช้ธนูยิง ยิงไปที่แกน เออ แม่นแม่นโอเคแล้วก็ขึ้นไปข้างบน เอางี้พี่ยิงให้เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปเก็บเอง
ไม่ฉันจะไปเอากล่องด้วย
เออมึงก็ไปด้วยกันแล้วกันโอเค เฮ้ย
อ่ะ
ใครร่วงวะเนี่ย
ใจ
อ้าว
ตกใจกัน
風よ。
อ้าว งั้นก็ต้องปีนไปอีกฝั่ง
ตกใจ ไม่กูตกใจเงี้ย
เขาตกตายเหรอ
ใช่
โอ้ ตลอดเลยมึงเนี่ยบนเขาก็เรื่องโดนมอนตีตายมีสองอย่าง ผมไม่เปิดแล้วกันขี้เกียจตีกับพี่ครับขี้เกียจตีกับพี่ไม่ตี ร้อยยัง
ทำไมวะ
เก้า
96มั้ง
พ่อมึงตาย แล้วตรงนี้แป๊บนึงนะ พี่ก้อยอย่าเพิ่งวิ่งไปไหน เดี๋ยวตามตัวยาก เดี๋ยวตามตัวยาก
行くぞ。
โทษทีครับราคาค่าตัวผมน่ะมันแพง
岩山八九。
เลย
無駄だ。
เหมือนเอกคาราบวยอ่ะ
ผมว่าไอ้เว้ยโอ้ย
わめくがいい。無能。ここだ。
มึงอันตีใส่อะไร
เออ มึงก็ไม่เหลือให้กูเลยสักตัวไอ้เชี่ยดิ
อ่า
ไอ้บักขัดตะเวทสมประเสริฐเอ้ย
ซี เออ เอาหน้า
無能。
พี่ก๊อต อ๋อ
เออ
เนี่ย
行くぞ。
ปากทีมันอะไรกูตายหมดเลย อยู่นี่ลงมาลงมาเดี๋ยวขอเช็คก่อนแมลงมันเท่าไหร่วะแมลงหุ่นยนต์ แมลงหุ่นยนต์51อัน กูเก็บมันเชี่ยแล้วเนี่ย อยู่ตรงซอกเขาลงมาได้ยัง
เออเอากล้องจ้องมึงอยู่
กล้อง เปิดออเดอร์ใส่หน้ากล้องไหม อ๋อลงมาแล้ว นั่นน่ะ
อ๋อ
เปิดเลย
มันจะมี quest อะไรมาไหมเนาะเออไม่มีเออไม่ต้องมีอะไรเหี้ยกูละ
90ไม่มีเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหน โชว์หอกดิโชว์หอกข้างหลังดิ หนึ่งสองสาม
นับ
เช็คก่อนว่าพี่ทำไปยังวะ เออ เออ อยู่ไหนวะเฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วนี่ ใช่กล่องปะกล่องกล่อง อุ๊ย
โอ้ โอ้มึงพาใครมาเนี่ย
ไม่เป็นไร เห็นผมนะสินี่คือตัวอะไร เมื่อกี้มองไม่ทัน ไหน ทำไมกูไม่เห็นมึงวะเฮ้ย
เออเหี้ยละ
อ๋อ โอเคเจอแล้ว พี่ก๊อตเอาไอ้นี่ไปสู้ไอ้แมงกะพรุนเอาไปสู้ ลบ
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
สู้สบายตัวเนี้ยอย่างน้อยก็สู้สบายกว่าปลากระเบนแล้วกัน
ช่วยกูด้วย ปากกระเบนเอาดากอะนะ
พี่เอาพลัง
เออ
ปลากระเบนมา อย่าเพิ่งไอ้จังหวะนี้มันรวบรวมแบบพุ่งลบเออ ที่หาย ไอ้ตอนนี้มันรวบรวมบอลเยอะๆเอาเลย นั่นแหละ
เออมึงน่าจะบอกกูนะเมื่อกี้
ไม่ใช่กูหันมามึงตายแล้วแหละ มันจะพุ่งสองรอบ อ้าว
ปลา
เอา
ปลากูอยู่ไหน
เอาได้รอบมึงไม่พุ่ง ไม่ต้องพุ่งพี่ ถามว่าตัวนี้มันจะได้ achievement ด้วยมั้ง รอรอรอ นี่อันนี้ต้องหลบ
ไอ้
เอามันเลงกูแทนว่ะ รู้ดิ เฮ้ย เอาอะไรเอาอะไรเอาไงพี่เอาไงพี่โอเค
ไม่ ไง
ไม่รู้อ้าวตายเลย
ยอดเยี่ยม
ได้ใช่ไหม
บาดแผลที่กลางหลังคือความ บาดแผลคือบาดแผลที่กลางหลังคือความอายของนักดาบ
อ่ะ มัน
ยอดเยี่ยม
คาบอล
ยอดเยี่ยมแล้วก็โดนแทงแล้วก็โดนฟันคอตายอย่างเงี้ย
คาบอลมันนับไปไม่นับเนาะเออ เดี๋ยว ยิงไม่โดน
ไอ้มันตอนว่าไม่ต้องไปยุ่งกู
ไม่โดน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหีบอยู่ตรงนี้มึงไปไหน
หาบัวไม่กูมาไหน
นี่ไงเจอแล้วเนี่ย
เอาไม่ต้องนะ
กี่เปอร์วะ97วันนี้เอาให้ครบร้อยวันนี้เอาให้ครบร้อยหรือพี่จะไปเลยก็แล้วแต่
อือฮึ
แต่ว่าตรงเนี้ย
ไปเลยอะไร
หมายถึงว่าเลิกสำรวจเอง แต่ไหนๆว่าแล้วก็
เราก็จะ
เลยดีกว่า
เราก็จะไปต่ออยู่ดี
เออ รู้ว่าเสียงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเจอ ใช่ปะวะตรงนี้พี่ ทำนะ
กูจำได้ว่าน่าจะตรงนี้แหละ กูไม่รู้ไงว่าไอ้ตรงเนี้ยเม็ดสีฟ้ามันอยู่ไหน
เป็นสีฟ้าอ๋อรู้แล้วผมรู้แล้ว จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะ
มันอยู่เออนี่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 
เจอแล้วใช่ไหม
นี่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 ตรงนี้แหละนี่
เจอเม็ดสีฟ้าแล้วใช่ไหม
ที่คือ เนี่ยมานี่ดิ เนี่ย
เออ
จุดที่เคืองสุดก็คือตรงนี้แหละไอ้เม็ดสีฟ้ามันอยู่ไหน
เม็ดสีฟ้าเม็ดสีฟ้า เออ พี่ทำไอ้เม็ดสี พี่ทำเม็ดสีขาวให้หมดก่อนเม็ดสีฟ้าผมรู้ว่าอยู่ไหนนี่นี่
แม่งถ้าอยู่ สูงเกินกูก็ไม่เอาอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอ้ย
ด่วนเลยก่อนมันจะดับเออ
มันไม่ดับเร็วมันไม่ดับเร็วตราบใดที่เราไม่ไปไกลมันไม่ดับ
ได้สักที
97เหมือนเดิม ในตรงนี้พี่ทำยังอ่ะ
ไหน
ไอ้ตรงนี้มันเป็นโอเคยังไม่ได้ทำ ไปทำให้ รอแป๊บนึง
ไหนวะ ตรงไหนวะ
นี่ไงได้แล้ว อยู่ตรงซอกเนี่ยซอก
What the fuck
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปนี่โอ้ยจะกดค้างทำมะเขืออะไรแล้ว
เราพยายามเขา เออ98
และอยู่ดี และอยู่ดีเราก็ขึ้น achievement บอกว่า มึงคุณมึงสามารถสำรวจเปิดกล่องในนี้เปิดบอกเปิดกล่องในแมปนี้200% 200กล่องแล้วค่ะ
ค่ะ ในกล่องแล้วค่ะ ใช่ปะวะ อ๋อมันต้องลูกคลื่นสองลูกถึงจะนี่ วันเดือนปีบุ้ม พี่ก๊อต มึงไปไหนอีกเนี่ย
อืม กูก็อยู่กล่องเอที่มึงให้ไปดูเมื่อกี้
มาตรงนี้เร็วมีกล่อง
กองกอลลอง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 เอากูว่าไปตรงบอสไอ้นั่นเฉยเลย
โอ้ โอ้ โอ
เอากู้ว่าไปไอ้ตรงบอสตัวนั้นเฉยเลยไอ้เหี้ย
ย สติ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ผมไปไวไปมึงแม่ บอกเป็นอย่าง เนี่ยตรงนี้พี่ทำอย่าง
อ๋อถามไปละ
แล้วมึงโอ้ยออกมาทำไมเนี่ย
แม่งแม่งโคตรใช้มุกนั้นบ่อยมากเลยจังหวะนี้แหละ
เออ ไหนไหนคุณพี่อ้าว แม่งเอ้ยบอส โอ้โห
เต้าหู้ผู้นี้กำลังไป เอาผีในน้ำฟาดหัวแม่ง
หีบในนี้เอาไปแล้วเนาะโอเค แล้วในนี้หลักเอาไปยังจ้า
เอา
ยังไม่เอาโอเคชัดเจนเลยฮะ I believe I can fly คอนเทนต์วันนี้ใต้น้ำเนาะ <laughs> คอนเทนต์วันนี้ใต้น้ำเนาะ
ไม่ I believe I can swim swimming ไม่ใช่เหรอ
กี่เปิดแล้ว99โอเครู้เรื่องแล้วก็เหลือหีบตรงนี้
99
พี่ก๊อตเข้ามาเร็ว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 
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว กูยังไม่ได้เอานี้เหรอ
มันมีอีกจริงๆอ่ะจะมีสองแรกสองที่ระเบิดตุ้มแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด แล้วก็เปิดตรงนี้ อ้าวฮัลโหลทำไมมันไม่เปิดวะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวทำเอง พี่ก๊อตกดปิดดิ
เอา
เปิดไหม แล้วมึงจะ เออ จบ ไอชิบหายนี่ก็ปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดอยู่แล้วแหละมึงเห็น
100%
99เหมือนเดิม
999อยู่
99เหมือนเดิม เออนะเดี๋ยวเราก็เจอ เอาแล้วเราวนกลับมาตรงนี้เฮ้ยเจอ ทำไมกูเจอเอาเจอเอาวะพี่ก๊อตแทบไม่เจอเลย
เจออะไรก่อน
ไอฮี เรียบร้อย มึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยกูยังเห็นมึงอยู่เลยโอ้ย
รีบลงมาแล้ว
โอ้ยบักขัดตะเวทสมประเสริฐเอ้ยกูอยู่นี่
เปิดได้ไหมเนี่ยเอาหน้าสับปะงก
เออ
ไหนขอดูหน่อยซิ100%เรียบร้อย
อ้าว
ทีนี้ก็ร้อยแล้ว
ตื้อดื้อตื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อตื้อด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 ื้อ
แล้วมีบอสอะไรต่อหรือเปล่า
เอ๊ะได้เวลาไปฟาร์ม artifact แล้วจิ
โอ้ย
เอาอีกคนนึงก็จะเอาคอนเทนต์นี้ได้เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมกำลังดูแมปอยู่เลยว่าพี่จะไปไหน ไอจากคนใต้น้ำไปตีเอาตีเอาไหม
โอเค 100%ทุกจุดเหลือเฟสสุดท้ายทีนี้
แตกอะไร
4.2 แล้วกูก็จะเปิดไม่ทัน คุณผู้ชมครับ
เหยียบหัวกูครับ
ปุรินะไม่น่าทันนะฮะ
หมูเต๋าเหยียบหัวกูครับ
ก็อยู่กู อย่าเพิ่งมาคาเมคาเมห้าตอนนี้